พอดีวันนี้แวะมาเอาป้ายทะเบียนกับอะไหล่รถ XMAX เจอ SP อยู่คันหนึ่ง มีเจ้าของแล้วล่ะ ไปสอบถามราคาเบาะมาแล้ว ที่ห้องอะไหล่ ประมาณ12,000 อยากได้มากเลยเบาะ อยากได้แค่เบาะกับเรือนไมล์เท่านั้น เบาะนิ่ม เดี๋ยวต้องสั่งเบิกแล้วล่ะ เขาบอกว่าเบิกได้ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาในการสั่งเบาะกับเรือนไมล์นี่นานหรือเปล่า